นี่คือต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงยังไม่พอมีผักกระสังด้วยนะคะ นี่เห็นบ่ นี่ผักกระสังนะคะ มาขึ้นแซมนะคะ เด็ดเกสรโรยไว้ก่อนนะคะ มีผักกระสังไว้เนาะกินข้าวที่นานะคะ อืม ที่นาเรามีผักกระสังนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ เด็ดเกสรมันนะคะ มันจะมีเม็ดไว้ขยายพันธุ์ได้นะคะ ตรงนี้นะ ที่เป็นจะงอยยาวๆเนี่ย เด็ดไปเลย แล้วก็ขยี้ขยี้โรยไปนะคะ เขาเป็นพืชที่ขึ้นในที่ชื้นแฉะค่ะ ตอนนี้ก็ที่นาก็เริ่มชื้นแฉะ เขาก็เลยมาขึ้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่งามมากๆค่ะ ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะตามมาเนาะ ต้นมะม่วงของฉัน มะม่วงน้อยกลอยใจ ชะเอิงเอย นี่ สองต้นเนี่ย <laughs> แล้วผักกระสังก็มาแทรกนะคะ มาแทรก มาแทรกอยู่ งามเหลือเกินค่ะ